ประเด็นที่อาร์ตพศุตม์ออกมาพูดถึงเรื่องเพื่อนแท่งข้างหลังคนก็โยงมาที่เราจริงๆไม่ใช่ผมแน่นอนแต่ว่าก็เห็นข่าวนี้คนส่งมาให้ดูบ้างและผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่อาร์ตไม่ได้หมายถึงผมแล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่ผมจริงๆเพราะผมไม่มีลักษณะการกระทำแบบนั้นแน่นอนอย่างที่เขาออกมาบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันในวงการพี่อาร์ตเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อยแต่ว่าพี่อาร์ตเข้าวงการมาก่อนผมแล้วก็ได้เจอกับพี่อาร์ตตามงานช่องไม่ได้มีประเด็นอะไรเขายกหูมาหาเราส่วนตัวไหมไม่มีครับเคยร่วมงานหรือเล่นละครด้วยกันไหมส่วนใหญ่เป็นงานรวมๆของช่องมากกว่าแต่งานที่ร่วมกับพี่อาร์ตเลยยังไม่เคยครับเรื่องนี้กระทบความเสียหายต่อเรายังไงบ้างไม่มีนะคือถ้ามีโอกาสก็ได้พูดจริงๆแล้วอ่ะคนก็อาจจะคิดไปไกลอาจจะมีเราบ้างเพราะว่าเป็นกอไก่อาจจะมาถึงเราแต่ก็ดีที่ได้พูดว่าไม่ใช่เราการเดาของคนในโซเชียลผมว่ามันก็ทำให้คุณสามารถเข้าใจผิดได้อย่างถ้าคนอ่านข่าวสักหนึ่งร้อยคนแล้วเขาไม่ได้เห็นผมพูดในวันนี้อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมได้มีโอกาสก็ได้บอกเขาว่าไม่ใช่ผมแน่นอนเครียดไหมข่าวแรงเหมือนกันคือจริงๆไม่เครียดเลยครับเราได้เคลียร์กันไหมพอเป็นข่าวจะเคลียร์อะไรคือไม่ค่อยได้เจอพี่อาร์ตแล้วไม่ได้มีงานได้ร่วมกันแต่ก็เห็นเขาขายหมูกรอบในโซเชียลอยู่ล่าสุดบอยบอกว่ามีแฟนแต่ไม่เปิด ยังไม่มีครับโสดสนิทหัวเราะหล่อขนาดนี้ต้องมีบ้างแหละก็มีบ้างแต่โสดสนิทครับมีคนคุยไหมไม่มีครับผมบอยเคยเจอไหมไม่มีจะเคยเจอได้ยังไงเล่าถือเคล็ดหรือเปล่าเลยไม่เปิดไม่ใช่ยังไม่มีจริงๆแต่เห็นไปแซวแมทบ่อยกับแมทจริงๆก็แซวบ่อยแล้วแมทดื้อไหมดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรโดนตียิ้มอย่านะนะเขาเซ็กซี่ก็ผมเห็นเขาแบบออกกำลังกายเล่นเทนนิสจริงจังก็เลยรู้สึกว่าเขาสวยขึ้น firm ขึ้นตัดผมใหม่ด้วยก็เลยชมสักหน่อยคนก็ชวนจิ้นคือจริงๆรู้สึกดีใจที่คนยังจิ้นกับแมทอยู่อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนแต่กับแมทก็แซวๆกันแบบนี้จะลุ้นขึ้นไหมไม่น่าจะขึ้นครับเป็นเพื่อนกันครับหัวใจว่างเลยครับใครชอบก็ลุยได้ครับบ้านไม่เคยล็อกหัวเราะทำไมถึงยังไม่มีใครโหยทุกวันนี้เวลาดูแลตัวเองยังไม่มีเลยก็ทำงานครับยิ้มก็หาคนมาดูแลก็นั้นแหละได้คำตอบแบบนี้ทุกปียิ้มแม่กุ้งบอกซีซั่นใหม่แม่ต้องรีบหาสะใภ้แล้วอ๋อเดี๋ยวทีการตลาดทางบ้านออกมาเมื่อไหร่ก็น่าจะได้เห็นหัวเราะแจ็คกี้ชาเคอลีนคนเชียร์ต้องเชียร์ต่อไปไหมกับแจ็คกี้ก็คุยผ่านน้ำตาลน้ำตาลพิจักขณาอยู่ยังถามสบายดีไหมแล้วไม่คุยตรงไม่ไม่หมายถึงผมถ่ายละครกับน้ำตาลก็ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าผ่านโทรศัพท์ได้คุยกันบ้างถามสารทุกข์สุขดิบเกรทกับแจ็คกี้ปล่อยให้เป็นตำนานต่อไป จริงๆเป็นตำนานก็ดีเรามีแต่จิ้นเขาไม่มีจริงสักทีเนอะก็น่ารักดีน่ารักไปอีกแบบตอนนี้ฝากผลงานหน่อยเพราะหลังจากมีละครกับอแมนด้าคนก็เชียร์ให้จีบ โหเชียร์คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามคนแล้วไม่มีอะไรถ่ายละครกับน้องๆก็เก่งสวยคือสวยอยู่แล้วใครๆก็รู้คือเราสายตาแวววาวตลอดนะคือบทละครครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานถ้าได้ร่วมงานกันอีกก็ดีครับส่วนผมตอนนี้ก็เราถ่ายละครอยู่น่าจะปีนี้น่าจะได้ดูแล้วน่าเป็นละครรับเชิญเป็นฟอร์มยักษ์ทางช่องสามได้ดูแน่ครึ่งปีหลังแล้วก็ปีนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องครับ